จ้า
พี่น้องพาคุณยายโสวัสดมาเล่นวัดค่ะ
เออ ครับ
วัดอันยามนี้มันร้อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
วัดป่าพรมงคลค่ะอยู่เอ่อ
เออต้นไม้หลายเนาะ
แม่น
ต้นไม้ใครอยู่มันบ่สูงปานนั้น
พระครูเพิ่นเมตตาตัวเพิ่นเอาแนวอยู่แนวกินไป
เออ
ต้อนแม่สุวัสดิ์ดีๆกระบุงกระตาเนาะ
เออ ๆ ๆเออ เออ นั่นสิ
ของอยู่วัดหลาย
สิแต่งหยังไว้ท่าว่าซั้นล่ะ ข้าวก็สิแต่งไว้ท่าแล้ว
เพิ่นหาเพิ่น เมตตาเพิ่นไปยามเพิ่นแม่สุวัสดิ์มื้อนี้
มื้อวานข้อยก็ไปซื้อสองโล
เลยมายามเพิ่นพี่น้อง
มื้อก่อนนี่บ่แม่นไป
บุ้ยแม่แม่นหยังล่ะนั่นแม่
อิหยัง
แม่นหยังล่ะแม่ไปเบิ่งแหน่
อุ๊ย เว้าคือกัน
โลงโลง <laughs> ย้านบ่เจ้าย้านบ่
มาเว้าไปทั่วเนาะ
โลงบ่มีคนโลงเปล่าจักสิย้านอิหยัง
โอ๊ยจังเอ้ย
โลงข่อยจั่งซี้ก็เออเอิ้นไป
ว่าข้อยไปทั่วเนาะก็ได้
โอ้ยเย็นตั่วล่ะ ทางใต้เนาะ
เออ เออ มันอันนั้น
วัด
มันโล่ง
เอิ้นหาเพิ่นแหมแม่ เอิ้นหาเพิ่นแหน่แม่
อันเด้
เอิ้นแหน่
ยืนแล้วยืนอยู่จั่งซี้
เอิ้นแหน่
บ่
เอิ้นเอาคือบ่เอิ้น
มันอายเพิ่น
เอาสึกแต่เหิงครับบ่โอ้โอ้เนาะไสล่ะพระครูอยู่ไสล่ะ
จ้ะ
มาฉลองพระครูใหม่เด้นี่
จ้ะ
โอ้ย บัดเย็นเอากองยาวมาตบเลยเด้อ ไอ้ทีดเอากองยาวมาตบให้แม่วัดฟ้อนนะเด้อ อุ้ยวัดเพิ่นเย็นตัวละเนาะนี่
ก็เย็นแหล้วเนาะ มันป่าไม้มันก็เย็นกว่าอั่น
แม่นบ่แม่
อ่า ก็ไอ้ อั่น โรงเรียนเนาะ
บ่
จ้า
โฮมเฮียนเจ้าก็บ่เย็นเนาะแม่
บ่แหล้วมันอ้าว สังกะสี จ้า
แม่เอิ้นก่อนนะแม่พระครูเอิ้นก่อนนะแม่
หลวงพ่อ หลวงพ่อ
หลวงพ่ออยู่บ่มาแม่
เพิ่นไป เพิ่นไปไสล่ะ
แม่มาพี่ละกุดเพิ่นเย็นเย็น
จ้า ขอบคุณค่ะ
บุ้ย
จ้ะ
แม่มาแม่ มาผู้ได้โสวัสดมาเซอร์ไพรส์นี่เจ้าค่ะเอออ่านมาฉลองพระครู่ใหม่เจ้าค่ะ แม่มา มีแต่เพิ่นพยายามว่าซั่นแม่นบ่แม่
เออ แล้วคิดฮอดเลยสิ
มามา
ห่านดิ
จ้า
ถอดเกือบถอดรองเท้าแม่
จ้ะ ๆ ขอบคุณค่ะ
เอาน้ำไม้เพิ่นนะคิง
โอ้
เอาน้ำไม้คุณยายแน่
ไอทิดคิงตัวพุ่นน่ะพิพิธภัณฑ์เด้นี่พี่น้องโอ้บ่ได้มาโดนเป็นแต่อยู่ตัวละเนาะ
เออ เพิ่นจะอยู่เนาะ
อะแม่
เออ บ่รู้จัก
กราบแม่กราบสาธุ
สาธ
ุกราบพระงามๆสมก็เป็นไม่ออกคำ
ไม่ออกกำ
สมกับหลวงพ่อสักคิ้วให้เราอยู่
แต่คอยซักให้อีกบ่
เพิ่นก็สักได้แม่
คอยมีเข็มอยู่เด้
มีเข็มอยู่ดิ
จ้า
อืม
มา มาหลินนะเพราะโอ้ปิดแต่อยู่เย็นอัน
เอาไปจังไหนมาจังไหน
อยู่บ้านล่ะหลวงพ่อมาแต่บึงกาฬ
นุมาแต่บึงกาฬเจ้าค่ะ
อ๋อเอาย้ายไปนำบ่
ไปเล่นซื่อๆ
เอาย้ายไปนำก็เลยแว่ไกลมากก็เลย
ไปนำกัน
อื
ผ่านก็เลยลงมาหลิน
ม
ก็เลยมาใกล้แล้วก็เลยอยากแวะ
ขี้ฮอดบ่แม่
อืม
คิดฮอด
ขี้ฮอดเพิ่นไปหาเนาะเพิ่นพุ่นกระบุงกระตามี
ตามหาอยู่เออ
เสี่ยวเพิ่นบ่ยัง
แต่เรื่องงามๆ
เออ
เสี่ยวเพิ่นผู้ใดบ้านนี้
เสี่ยวเราไม่ใช่ว่าน
โอ้ยสั่งบ้านนั่น
บ้านบ่
อืม
บ้านบ้านใดเหรอแม่บ้าน
ตายแล้วบักบังคุกสำราญเด้
ตี้บ้านนี้ไม่ได้นี่
เนี่ยอยู่หั่น
จ้า
อืมแล้วอายุเท่าไหร่คะ
ตอนเราตายนั่นตอนเราตายนั่นได้เจ็ดสิบห้า
75แสดงว่าตายหลายปีแล้วเสี่ยวกันอายุเท่ากันบ่
หลายปีแล้ว หลายปีแม่นเสี่ยวเพิ่น
อายุเท่ากันบ่แม่
เกิดรุ่นที่ฉันอยู่
จุรุ่นจักปี
ก็สิรุ่นอยู่หั่นล่ะแต่เราตาย
กูรุ่นสามสี่ปี
โอ้30ปี
เออ
เออ
ดารามาหา
ดารามายามเด้อเจ้าค่ะ
จ้า เออ
มาหาหอดวัดมาแบบ
เย็นดีเนาะแม่เนาะ
เอาเจ้าจะเห็นศาสตร์ปะ
เสื้อร์ไผ่พร้อม
ไอ้แม่น้ำแม่
เออเอาน้ำให้เราเนี่ย
น้ำแม่น้ำเจ้าค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอของดีนำเพิ่นเด้อ
อืม
กับปูห่างตะกี้นั่นอัน
ฮะ
จ้า
เซียวเพิ่น
เออ
ปูห่างปูย้วนอยู่วัดบ้านนี่
อืม โอ
จ้าเออรู้รู้
้
ย่าแม่
รู้เบิด
โอ
เพิ่นเป็นย่าแม่ตะกี้
้ที่เออแม่นอยู่
ให้แม่
อืม
ให้เพิ่นผูกแขนให้แหน่ฝันเห็นแต่ผีแต่สางว่าซั้น
เออ
แม่นบ่แม่
โอ้ย ไปฟันเห็นแตะพีแต่สามจังได
ฝันว่าผัวมาหา ผัวผู้ตาย
สยาม
เออ
สยามมาหา
รู้จักอยู่ตัวละหลวงพ่อก็
มาแล้วเฮ็ดหยังบัดนี้มาแล้วเพิ่นมาเฮ็ดหยัง
รู้จักจ้ะ
ก็บ่เฮ็ดหยังล่ะ
บ่
เออนั่งเล่นซะก่อนจังเมื่อ
มันก็ เพิ่นก็
เนาะบ่ทัน
ก็ได้ดอก
นั่งเว้ากัน
ได้เมือดอกนั่งโสกัน
อืม
ก็คุณก็เออดี
ป๊าดเคี้ยวฮอดหมากแม่
เป็นตาอยู่เนาะไกลบ้านอยู่ตัวละเนาะอัน
ไกล
อันดี
อืม
อัน
อืม
วัดก็ไกลบ้าน
คันแม่นอั่น คันแม่นจั่งคุณยายโสวัสดิ์นี่เลาบ่แม่นอั่นแม่ยิงอีหลีเลาสิซูนคิงได้บ่ ซูนคิงพระ
ได้อยู่
ได้แต่มันบ่คือเนาะ
ก็ได้อยู่เนาะข้อยก็บีบหลายคนแล้วเดะล่ะหลวงพ่อเออ
บีบหลวงพ่อ เจ้าก็ผมยาวเดะแม่
เอาหลังก็ยาวก็สิเกี่ยวกันอยู่
แต่ว่าคันพูดถึงความจริงก็เป็นผู้ชายเนาะ
เปิดผู้ชาย
เออบ่เป็นหยังดอกเพิ่นบ่ให้บาปดอกเนาะหลวงพ่อ
บ่เป็นหยัง เออ แม่เอาไปเคี่ยวแหมแม่
ใช่ไหม
ป๊าดได้เคี่ยวหมากบู๊ย
เออ
พู้นน่ะพี่น้อง
ไปเที่ยวหมากไปเจ้าอัน
แอบหมากพู้นน่ะ มีดเด้อนี่มีด นี่มีด
จ้ารู้อยู่
มีดน้อย
อืม
อืม
อืม เอาอิหยังใส่แหน่ล่ะแม่วาด
หมากใส่ไปทั่วล่ะเนาะค่ะอืม
หมากใส่ โอ้ย จะแม่นเย็นดี สิแวะมาเล่นเรื่อยๆอยู่ดอกบัดเทื่อนี้คันผ่าน
อืมมากเลย
เนาะค่ะเออแม่น
มา
พาโลกมาอื่นมา
อยู่ดอก
อย่า
ขึ้นพาโลกมาเปิด
แม่นอยู่
มา
อีกแล้ว
อืม
เย็นดี อยู่นำอั่นครูบาเทิงๆอะมันร้อนเนาะหม้องนั้นเนาะ
เออ
อ๋อมันมันข้ามมันจำ
เออ ทางนี้เย็น
เออแม่นอยู่ดอกหลวงพ่อมันบ่เปิดเผยเนาะบ่
แม่น
มันอันตามคือจะว่า
อยู่จักรูปล่ะเจ้าค่ะ
เจ็ดองค์เบิดวัด
เจ็ดพู้นน่ะ
บูหลาย
แม่น
ป๊าดมันหลายเดะ
จัง เนาะ
เจ็ดองค์
วัดทางบ้านเขาน้อยบ่หลายปานนี้เดะเหลือสองเหลือสามหนึ่งเดะ
อืม
คันวัดใหญ่ใหญ่ก็ดาย
เจ็ดองค์
อืม
อยู่
โอ้ก็ตกใจว่าเอ้าโทรมาหยังน้อซั่นดอก
เออโทรมาหยัง
ดี
เห็นบิ๊กกี้โทรมาว่าโทรมาหยังน้อ
บ่โทรเออไปกี้โทรมายืมเงินบ่ว่าซั้น ว่าอั่น
เว้าก็เว้า
เนาะ ว่ามันสิมายืมเงินพระครู
อืม
บ่มีเงินให้ยืมหรอกว่าสิยืมมันในวัดนี่ล่ะ
แม่มีเงินให้เพิ่นยืมบ่แม่
บ่มีจักบาทหลวงพ่อ
เอาบอกปูนเอา
คุ คุกหน้ากันก็อุกอามครึ่งห้องครึ่งไห้
ป๊าด พู้นน่ะ แม่มีแต่โบกเงินพู้นเดะแม่
อืม
ได้เคี้ยวหมากนำ
เอาโคนมาล่ะเอาโคนมาเบิ่งปูน
หลวงพ่อ ป๊าด อาคันตุกะมาเยี่ยมยามเด้อมื้อนี้
เอาขั้นสุกอะพระสังฆราชคืออย่างนี้ว่าเขาแต่งตั้งให้เป็นพระสังฆราช
แม่น สังฆราชกะเทย
ของกลางเนาะ
ยามนั้นก็ยามประจำปีก็มาขอขมา
เออ
ก็กราบลงกะเทยลิเยปมาเทนะ
เดี๋ยว
หมอก็ก็แม่นเนาะ
แม่นตั่วแม่
อืมครึ่ง
เธอเยละบาตะเยนะกะตังไป
ไปเอาปูน เอาปูนมาให้มันในวัด
งดหลายก็ว่า
เอาใส่ถุง
ปาก บ่แม่
ปูนคอยปูนเผาเองเด้อ
เพิ่นเผาเองเดะแม่
โอ๊ยก็ดีค่ะอ
เพิ่นเอาบักหอยอั่น
ืม
หยังล่ะเผา
อืม
เอาหอยแครง
หมอเครื่องก็ก็กินงวยไม่เอา
อั่นของแม่บ้านเอาหอยเชอรี่เด้อบ่เอาหอยแครง
อืม
เอาสูตรหอยเชอรี่
เอาก็เว้าคือคือว่าหยอกข้อย
เอาซุมกัดปากดีดี
อืม
แข็งแรงอยู่ตลอดไปได้มาได้อยู่
แข็งแรง
ก็ก็คือหลวงพ่อ
ตาหั้นบ่ดี เฮ็ดจั่งใดบุตาเลาจั่งสิคืนมา
เออตาตาเราบ่เห็นบ่เห็นหุ่งอื่นบ่
แม่น พอฟางฟาง
อืม
อืม
จื่อเสียงได้หั้นรู้ว่าเป็นนี่ รู้ว่าเป็นคนคุมุมคุมุมมา
คนเคยถึงแบบ
คันไปผ่าซะแล้วก็สิบ่มีผู้เบิ่งเลานั่นแหม คันหนูบ่ว่า
เออมัน
คันลอกตานี่เฒ่าแบบนี้มันก็อันตราย
อันนั้นเนาะเฒ่าคักโพด
เออมัน บ่มีผู้เบิ่งเนาะ
แม่น บ่บ่มันสิลอกยากพร้อมเฒ่าโพดนี่แหม
แม่นมันไงผองบ้านโคกสำราญไปลอกลอกกลับมาผัดบอดซ้ำ
เออเพิ่นก็เป็นกันหลวงพ่อก็กันคือเรียกคือ
เอ้า เนาะ คันบอดเจ้ายากอยู่เดะเนาะ
บ่เป็นตาเฮ็ด
เออก็ข้างหาว่าว่าเปลืองมันข้างก็กินเนาะปู่
อืม
คำซาวอยู่นั่นแหล้วบัดนี้คันบอด
แม่น
บ่มีผู้หาให้อยู่ให้กินแล้ว
แม่น
นั่งอยู่หั้นล่ะ
อืม
ก็นั่งอยู่หม้องหั้นค่าเจ้าบอดข้อยก็สิเอารำมาลงไว้
ไปปลาแดกบ่
ป๊าด ปูนเป็นอันนั้นพู้นน่ะ
อืม
อืมก็บอกเนาะ
เอ้า มันคือเป็นได้ตากจั่งซั้น เอาน้ำใส่บ่บัดนี้จั่งสิเคี้ยวได้
เอาไปก่อยน้ำเด้อมันเป็นผงอยู่
ก็งามเนาะ
แม่มันเป็นผงเดะแม่
ก็งามเนาะเราก็เอาเขียงตั้งมันก็เปื่อยไปมันก็อ่อนไป
บ่
อืมน้ำมันก็เละออก
อืมของอืมเขาคือก็
โอ้แสดงว่าเลาเฮ็ดเป็น เฮ็ดกินเป็นอยู่ดอกคัน
อืม
ว่ามันสิอมเป็นผง มันสิบ่คือเป่าแป้งนี่บ่
อืม
เอาเป็นผงอมแล้วก็ตักใส่ปากโลด
อืม
อืม
แต่กี้มีหมากอันนั้นแหม อินเดียหอมหอมแหม
เข้าเชี่ยวไหมไอ
เซาแล้ว มันไอ บ่คูคิง
ไอ
อันข้างอันข้างเครื่องบาเครื่องอายจืมปู
นั่นแหละ
เกี่ยวอายอย่าบ่พยาค่ายเนาะ
อืม
อือ คันมันไอ ไอมันสิน้ำลงคอบ่แม่
ฟังเนาะ อืม
เออ
อายมันก็เคี่ยวบ่แคบก็มีเคี่ยวคาย
แม่นบ่คะ พระครูเพิ่นปั้น อั่น เคียง อั่น อันนี้ ของหวานแม่ใหญ่วัด
ของหวาน
ของหวานเลาเจ้าค่ะ มา
เครื่องเคี่ยว
ยายาก็ปาดเองเดะแม่ เขาเจ้าเฮ็ดเอาเดะยา
ยาปลูกเองซอยเองเด้
เออ
ดีเนาะอืม
บ่แม่นยาตลาดเดะแม่ ยาตลาดมันมีใบบักยมพร้อมเดะ
ขายแพงพร้อม
แต่กี้อยู่คุกข้างล่างปู
อืมบ้านข้อยก็อยู่บ้านโคกสำราญ
จ้าอือรู้จักหลายคนอยู่
อืม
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 ความจื่อบ่ได้เลย
แต่กี้ก็ไปมาเนาะ
จ้า
ไปมา ไปเบิดทั่วบึงกาฬ
เออไปเบิด
สร้างความสุขให้พี่ให้น้อง สร้างความสุขให้หลวงพ่อเพิ่นบ่มีแนวเฮ็ดยามมื้อวันเพิ่นก็เบิ่งเจ้า
เบิ่งเบิดพระพระอยู่ไสก็เบิ่ง
เออ พระอยู่ไสก็เบิ่งมาแต่ไปลำนี่ถามหาโลดยายโสวัสดิ์คือบ่มา
เบิ่งแล้วแล้วก็พ้อกันเด้อบัดนี้
อืม
อันพระนี่มักเว้ากันเลยเนาะคะเนาะคะนี่อีหลีแหล้ว
เว้าเบิดเนาะคะ
สิเว้า แง่งอยู่นี่แง่งอยู่นี่ไปเอิ้นเลามาแง่งอยู่นี่เบิ่งคลิปเจ้าหลายหลายบาด
เออ
อืม
นี้มันนอนอยู่นี่นอนไปมันละเมอ
เออ ละเมอว่าจั่งใด
เนาะคะเนาะคะ
เออติเอออืมติ
อีหลี
จ้า
ความจริงอันนี้บ่ได้ถือตั๋วพูดเท็จ
แม่นอยู่ดอกปู่
เห็นบ่แม่
จั่งใดจั่งนั้นเนาะคะเนาะคะเนาะคะเอ้าหมอนี่เป็นอิหยังเบิ่งคลิปมันยโสวัดหลาย
เออ เบิ่งคลิปสิว่าจะว่านอนละเมอแม่
อืม
หลวงพ่อนี่เพิ่นแม่นไปนี่แหละปิดวงสิพาเลาหาขี่รถเลาะอ้อมไปพู้นทางกาฬสินธุ์ไปหาพระทางร้อยเอ็ดร้อยหยังไปเลาะ
อืม ก็ว่างั้นเนาะ
ผ่านวัดใดเราก็แวะวัดนั้นเนาะแม่
ถ้าเราแข็งแรงก็พอไปอยู่ดอกจั่งซี้พอไปอยู่เลาบ่มีโรคมีภัยอิหยัง
ไปแม่นค่ะ
บ่
อือ หาเลาะหาเล่นไป
มีแต่ตาเท่านั้นปู่
อืมหัวหน้าบูธก็มักว่าซั่น
อืม
จะให้ขึ้นร้านหมอลำนำ
เออ ขึ้นฮ้านหมอลำม่วน
ที่แรกอะส่งลำส่งสิถือแคนไปอยู่เดะ
เออ
ลองช่องลองช่องไป
ก็ยังมาเมาเหล้า
ลืม
เดี๋ยวอยู่ก่อนเหล้าก็บ่ได้แม่ปู่เว้าสองสามคำก็
คันลำโดนโดนก็สิคักเนาะคนเฮ
เออก็ยังว่า
คนร้องม่วนคัก
คนก็ยังว่าอยู่ว่ามันคือลำน้อยแท้ใช่ไหม
เว้าอยู่
ครอบตาบ่เห็นหุ่งหั้นล่ะย่างไปก็ย้านเลา
ย้านตก
เออย้านตกร้านปู่
ตกเลาหยัง อืม ย้านตกร้าน
เราก็จับไว้อยู่เนาะแม่ว่าเทิงเมา
แม่นอือ
สั่วสิได้ขึ้นเนาะ อั่น เริ่มเป๊กตั้งแต่หกโมงแลงพู้นแหม ขึ้นห้าทุ่มกว่า
ผู้ใดก็ซื้อไปให้เนาะ
เออ
เลยเมาอยู่ใต้ร้านพู้น
เขาเขารู้จักว่ามักเนาะเฮ็ดจั่งใด
จ้าแม่นอยู่ครับ
ผู้ใดก็มาแวมื้อนั้นเนาะแม่เนาะ
ครับแม่น
อืมผู้ใดก็มาแว่ผู้ใดก็มาแว่
จ้าแม่นอยู่
บ่มีคนมาตั๋วเอาเงินเอาคำแล้วบ่
บ่
มีอยู่บ่แม่
อย่าให้เขาหลายเด้อ
มีบักเดียวอะ
บักใด
บักเป้
เอ้า
อืม
เขาว่าจั่งใดคือเอาให้เขา
เอาอิหยังมันน่ารักดีแท้
ลักเอาบ่
เออ
อืม
เชื่อฉันนี่
อืม
อย่าไปให้เขาหลายแพงไว้
เอาเงินไว้ให้หลายหลายก็สิบ่ยัง
เอาก็แพงอยู่ล่ะปู่
แพงไว้ใช้เจ้าของบ่แม่นหยังดอกเจ้าของเฒ่าบ่มีผู้หาเดะ
เออ แม่นเว้าซื่อแล้ว
นั่นเห็นบ่
ลูกผัวก็บ่มี
อืม
อืม
คนสิเอาก็ได้อยู่น่ะบ่เอา
โอ๊ยยังสิเอาอยู่บ่
บ่ได้ยอมเด้อ บ่ได้ยอมเด้อเจ้าค่ะ
เขาอยากได้อยู่ปู่
เอาไปหยังมันยาก
อือ มันโคกสำราญอยากได้อยู่
เอาไผ
เอาไผ
บ่แม่นโคกสำราญดอกอวยพร
อวยพรใส่
บ้านบ้านหนองจันเด้อ
เอื้อน้องจัน
นั่น
อือ
มันก็บ่ติดต่อ
สิให้ปู่ติไปเว้าให้
บ่ล่ะบ่เอาดอกเซาแล้วห่วงผัวผู้ตาย
อืม
เออหัวก็เฮ็ดบุญหาเอา
เออก็เฮ็ดอยู่ก็กินไปทานอยู่
อืม
บัดยามหยาดน้ำว่าจั่งใดกบ หยาดน้ำหาผัว
คุณแม่คุณพ่อคุณผัวนำ
บ่
เอออือๆ คิดไปทั่วล่ะปู่เอ้ย
อืม
ลางเทื่อก็ไห้
อืม
เพื่อไปให้สร้างความสุขให้พี่ให้น้อง
อืม อืม
ให้ลูกให้หลาน
เออ
เขาก็บ่ถือมาปลายผู้ผู้ใดถือมาเห็นบ่เขาเฮ็ดงำแท้
อืม ก็เบิ่งอยู่นี่
เขาเบิ่งเขาแยงหามาน้ำใจก็บ่ต้องเป็นห่วงเป็นใยอิหยังเขาเฮ็ดให้เบิ
เว้าซื่อๆดอก
ดลูกเต้าหลาน
อืม
ปู่เว้าซื่อๆดอก
หลาย อืม
มีแต่ผู้อื่น
อืม
ได้กินก็ญ้อนผู้อื่น
อืม
สิลาเมือเด้อบัดนี้เจ้าค่ะเบิ่งพู้นน่ะ ผูกแขนก่อน ผูกแขนกับพระครูก่อน
โส
เออ
อัตถะโสสุขิโตวิรุฬโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาคือภเอวังโหตุอ้าวให้คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้ารักสมรักษาเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนให้สุขภาพแข็งแรงให้ฮอดเก้าสิบปีฮอดร้อยปีพุ่นเด้อ
สาธุสมพรปาก
สาธุ พี่ได้หลายแนวเด้พี่น้องพู้นน่ะ ได้หมากได้พลูได้กระบุงกระตาได้เงินพร้อม ได้โซลาร์เซลล์พร้อมพี่น้องคุณครูเพิ่นฝาก
อืม
ผูกแขนเอาแม่ถ่ายให้หนูหน่อยแม่
แม่ได้แบบนี้
จับไว้ เออถ่ายเด้อ เอาให้มันเห็นคนแหน่
สีทมบ่
อืม
เออเอาให้เราชมแม่ถ่ายให้หนูหน่อยแม่
มันไป
โอ้เราค่ายเข้ามา เอาจั่งซี้ถ่ายให้เอาถือให้มันเห็น
เอาเอามาเอาก่อนนะจ๊ะมาเอาค่ะ
อืม
เอานี่ถ่ายให้มันเห็นหนูด้วยแม่จับไว้ เห็นบ่
เห็นจ้ะอา
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม
โสตะโสสุขิโตวิรุฬโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาเตภิเอวังโหตุอ้าวให้โด่งให้ดังไปทางหน้าเด้อให้หาเงินหาคำให้มันหม
แม่ยังบ่ผีผงชุม
อืม
าน
แม่นให้โชคให้หมานแหน่ลูกก็ได้
อืม
อืมไปทางใดขอให้ได้เงินได้ทอง
เห็นหูบ่แม่
โส
อ่า
ให้คิดนำแล้ว
ตะโสสุขิโตวิรุฬโหพุทธศาสเนอโรโค
ไปก็ย้านรถ ก็ก็สิคิด
สุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาเตภิเอวังโหตุเอ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้มั่นให้ยืนให้สุขภาพแข็งแรงหาเงินหาคำได้มันหมาน
สาธุ นี่ถุงตัวนี้
อืม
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 อืมเอาของฝากของต้อนก่อนพี่น้องอืม
ไปเอา
มานี่แหละเพิ่นเมตตา
ไปแล้วเที่ยว
บ่ก็
ปูนนี่อมเลยเด้อแม่อมพูดออกมา
จ้ะ
ว่าบาป
เคี่ยวไปแล้วก็ตักปูนใส่ซ้อน
แล้วก็เว้า แล้วก็เว้าไปเชื่อ
อันนี้กระเป๋าเงินอันนี้ปิดไว้มีเงินนำ500อยู่ในนี่
จ้า
อืม
ขอบคุณค่ะ
เรื่อง
โซลาร์เซลล์
ปู่เอ๊ย
พุ่นได้ฮอดพัสดุพี่น้อง
อยู่ดีสบายเด้อเจ้าก็ได้ปู่
เออ
สาธุอวยพรให้รับอวยพรก่อนนึง
อวยพร เออร่ำอวยพรเพิ่นแม่เอา
ร่ำอวยพรบ่แม่
อวยพรให้อวย
สาธุ
ร่ำอวยพร
อวยพรอวยพรให้ข่อยนะข่อยอวยพรให้เจ้าล่ะ
ร่ำอวยพรแม่เร็ว
ตบมือพ่อแม่
สาธุเด้อ เจ้าเฮ็ดให้ข้อยได้แต่งหน่วยนา
แม่เพิ่นเป็นหลวงพ่อเพิ่นคือสิเฮ็ด
เจ้าเฮ็ดนาข้อยบ้านข้าวปีละสองสามพันนาเจ้าล้นคือคันว่าแล้งแน่ท่วมนาเจ้าจะได้มีเลี้ยงควายดำให้ตูกเป็นโตเขาค้ำเลี้ยงควายดำเป็นโตเขาแก้วเลี้ยงใหญ่แล้วขาดไถไถนาเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธ
โอ้หุลวงปู่ก็สิเพิ่นเฮ็ดนา
เอาว่าลูกเฮ็ดก็คือเก่าตัวเจ้าปู่
โอ้เป็นคำอวยพร
เนาะค่ะเออแม่น
แม่นบ่แม่
จ้า
ป๊าดมารับอีก หมอนก็แม่นบ่เจ้าค่ะอุ๊ยเอาให้เลาหลายแท้หมอน ให้แต่สิได้ใช้อยู่นี่พี่น้ำมูกน้ำมันแม่สบู่
อือ
ซีดีก็มีเดะแม่
จ้า
นี่
จ้า
ซีดีเจ้า เอาไปฉายเบิ่งเด้อ
จ้า
โอ้ อุ๊ยฮอดกล่องข้าวแม่มื้ออื่นเอาไปวัดเด้อ
จ้าเออ
นี่
เออนั่นล่ะค่ะ
กล่องข้าวน้อยค่ะแม่
จ้าล่ะสิแต่งไปว่า
หมอนก็แม่นแม่
เออ
กราบแม่ขอบคุณเพิ่นนะสาธุไสล่ะเอ้าไสล่ะพระ
ไปมาหาเราไง
เราบ่อยู่
มาหาเราไงตอบแล้วตามไปงงไปอยู่เมื่อแล้ว
สิเมือแล้วล่ะเจ้าค่ะ
ไป ไปงานไปหารู้งานไปหาคนรู้คนบาง
เด้
แม่มาพี้มันจั่งเย็นเพิ่นว่า
ไปซั่น
อืมปลั๊กไฟเด้อแม่
เดี๋ยวครับ
โอ้โอ้โอ้โจ้จิแม่
โอ๊ยอย่าเว้าเลย
จั่งซี้น่ะ
ก็เป็นพักเด้อ
ผากเด้อแม่ สูงเดะ สูงเดะ
สูง สูงแม่สูง
สูงอึบ อืม โอ้ เย็นตั่วล่ะ แลงมา
เย็นเนาะ
เอออยู่นี่ล่ะ
จ้า ยายโสว่า
เอาเงินที่ไต่อาสนะมาให้ในซอง
อืม
อัศนะเฮ้อเฮ้ออัศนะขึ้นพ่นพ่นมองพนังเฮ้อสมมติเฮ้อจะบอกในซอง
เอามาเบิดซองหั่น
ไปวัดเด้อ เฮ้ย
กระแสกระหมาน
ไปไสก็หมาน
เอาไปไว้ใช้
เออ สาธุ
ให้ห้าร้อย
โอ้ยืดถึง
ป๊า
เด้อ
โอ้แต่พันหนึ่งแล้วเมื่อนี้
ด พันหนึ่งแล้วเดะแม่มื้อนี้
จ้า
ป๊าด คันเราไปสามวัดเราได้สามพันเลยเดะแม่
เว้ากากันก็ได้
มาอยู่นำหลวงพ่อนั่นล่ะพี่น้อง
ในวัดละพันละพันก็โอ
โอ้้ เนาะ
เป็นเพื่อนใหม่แล้วแหล้ว
เฮ็ดเรือนใหม่บ่แม่
จ้า อัน
คันเฮ็ดเลาว่าคันเฮ็ดคันยามม้างออกสิข้อยสิไปอยู่ไสเลาว่า
คันผัวอยู่ก็สิเฮ็ดอยู่หั้นล่ะ
บัดยามเขาเฮ็ด อืม
เขาบ่อยู่
บ่แม่เอาเอา
เออเขาหนีจากเราแล้ว
ได้ใส่บ่ เออ
เขาบ่คิดฮอดเราเขาเลยไปแล้ว
ป๊าด รูดไว้เด้อแม่มันสิเหี่ยใด
จ้า เดี๋ยวคะ
มือพัดลมโอ้มือก็บ่ได้ใช้
มีก็บ่ได้เปิดดอกเจ้าค่ะ
จ้ะ
เนาะ
มีเลาก็ไปแลกมาม่าเท่านั้นแหล้ว ไปแลกเหล้าซะดอก
โอ้ก็เว้าไปทั่วแล้วก็ได้
เอ้าเรือนเจ้าบ่มีไฟแหมแม่ เจ้าสิเปิดจั่งใดพัดลมเอ้า
เอาก็เปิดไปหั้นล่ะ
เอ้า
มันบ่มีหม่องเสียบ
มันบ่มีไฟแหมสิเปิดจั่งใด
น้ำกินเอาคือเสยน้ำกินกิน
น้ำกินก็ซื้อตัวปู่
ซื้ออยู่เจ้าค่ะ
เป็นถังบ่
ซื้อถัง
ซื้อถังซื้อเป็นถังเอาปู่
อยู่ไส
ถังเท่าใด
เอาไปเอามาแหม
ถังละ 12บาท
ไปเอามาไปไป อยู่นั่นล่ะ ไฟโซลาร์เซลล์หรือถือมา
ถังสิบสองบาท
จ้า
เอาลงเทื่อจักถังเอา
ถือย่างไปเอาเด้อ
เอาเทื่อละ7ถัง
เอาลงเทื่อเจ็ดถัง
จ้า
มันบ่เป็นตะกอนบ่กินทันอยู่บ่
กินทันโอ๊ยคนว่าซั่น
บ่
อืม
มาเล่นนำบ่ขาดจักเที่ย
บ่
ลางเทื่อได้อ่านประตูจักการไว้
อืม
เจ็ดถังนี่เดือนหนึ่งบ่
เออได้อยู่ได้อยู่ปู่ได้อยู่เดือนหนึ่งลางเทื่อก็ห้ามื้อ
เดือนฮอดเดือนบ่
ฮะ
ฮะ
ลางเทื่อก็ห้ามื้อลางเทื่อบ่ได้ถึงเดือน
โอ้ ห้ามื้อก็เบิดถังหนึ่งบ่
เออ
เบิดห้าถัง
เทิงมาข้าวเนาะปู่
เออ ใช้กินนี่นะ
ครั้งอะอ่ะครั้งหนึ่งก็หามือบ่
เออ ถังหนึ่งได้สองมื้อเท่านั้นล่ะ
ครั้งหนึ่งก็สองมือ
จ้า
โอ้เดือนหนึ่งก็จักครั้ง
ถังละสอง
เดือนเอาลงเทื่อละเจ็ดถัง
กุ้มเดือนบ่
บ่แล้วปู่บ่ถึงดอก
ผู้ชายเดะไปแก่มาให้เจ้า เขาไปเอามาแต่ไสเกาะแม่
อืม
เอามาแต่อันอันนั้นมาเอา
บ้านหยัง
เอามาแต่อันศรีอุดม
เออ บ้านศรีอุดม
อืม
ถังละจักบาท
ตั้งอย่าเล่าก็ดีใช่ไหม
ครั้งละ
ห้า
สอง
สิบสอง
ห้าบาท
มาส่งแล้วแล้ว
โอ้
อ่าโอ้20 บาทจั่งซี้ได้ได้เจ็ดถัง20บาท
มาหยามอยู่วัด
อืม มันเป็นถังแบบน้ำแบบเราเอาถัง เอาถังนั้นไปกรอกเอาไหมคะ
ไปโกกเอาแหมปู่
ของศาลากลางบ้าน
ศาลากลางบ้าน
เดือนหนึ่งตกเท่าไหร่หั่นนี่กะว่า
อันไล่เบิ่งเป็นหยังอัน
จักรอบไปเอา
อันเจ็ดถังเขาเจ้านำ20บาท
อืม
เดือนหนึ่งเป็นเงินเท่า
เดือนละสิบครั้ง
เดือน
จ้า
สิบครั้งพอดีน่ะ
จ้า
เดือนหนึ่งเป็นเงินเท่าใด
ก็ได้โดนอยู่ ได้โดนมื้ออยู่ปู่
เราคิดบ่ออกเด้อ
ได้โดนอยู่
ก็บ่พอเดือนละร้อยหรอก
อืม แม่น
บ่บ่.